อาหารมาแล้วครับ
เฮ้ย ทำไมเอาอาหารมากินในเวลาทำงานอะ
ก็น้องสาวบอสไง
ผู้จัดการเอฟนี่เบลนะน้องสาวของฉันจะมาฝึกงานที่นี่ยังไงฝากดูแลด้วย ปอยกับหอมเดี๋ยวตามผมมาหน่อยนะ
นี่แอร์ ต่อไปนี้เนี่ยเธออยู่ทีมเดียวกับคุณเบลนะฝากดูแลด้วยล่ะ
ฉันเนี่ยนะคะ
คุณเบลครับต่อไปนี้เนี่ยแอร์จะเป็นคนช่วยเหลืองานคุณเบลนะครับแล้วบอสสั่งไว้ว่าโปรเจกต์ที่คุณเบลต้องรับผิดชอบเนี่ยเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเครื่องประดับนะครับต้องไปศึกษาดูงานข้างนอกยังไงคุณเบลเนี่ยต้องเป็นคนนำทีมนะครับ
บริษัทนั้นมีคนชื่อแอร์ทำงานอยู่ที่นั่น อยู่ห่างเขาไว้ล่ะ
อ๋อ ค่ะ เอ๊ะทำไมฉันต้องทำด้วยอ่ะคือไม่อยากนำทีมอ่ะอย่างวันนี้ฉันเหนื่อยอ่ะเธอก็เอาไปทำแล้วกัน
น้องสาวบอสแล้วไง นี่เธอ เธอไม่รู้หรอว่ากฎของบริษัทที่นี่เนี่ยเขาห้ามนำอาหารมากินในเวลาทำงาน
เอ้า ก็ฉันหิวอ่ะ
แล้วนี่อีกครึ่งชั่วโมงอ่ะจะถึงเวลาส่งงานแล้วนะ นี่เธออย่ามาเป็นตัวถ่วงของฉันได้ไหม
เนี่ย เธอก็อย่ามารบกวนฉันตอนกินข้าวเหมือนกันนะเดี๋ยวมันไม่อร่อยกินเสร็จแล้วก็คุยกันได้ดิ
งั้นเหรอ ได้
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วทำงานต่อได้แล้วเนาะ
นี่ โอ๊ยเหนื่อยอ่ะไม่อยากเดินแล้วอ่ะ
ก็รู้นี่ว่าต้องไปดูงานข้างนอกอะแล้วใส่ส้นสูงมาทำไม
ใครจะเดินก็เดินอ่ะเรียกรถให้ฉันหน่อยเมื่อยแล้ว
อืม
เอ้ยนี่ ทำอะไรอ่ะ
ถอดรองเท้าเธอมา ฉันแค่ไม่อยากเสียเวลาอย่าเข้าใจผิด เร็ว
อืม โอ๊ย รองเท้านี่ไม่เห็นเข้ากับฉันไหนเลย เอ้าแล้วยืนรออะไรอ่ะรีบไปดิช้าไม่รู้ด้วยนะ นี่แน่ใจแล้วเหรอว่าวงนี้มันสวยที่สุดแล้ววะ
แน่ใจสิ อ่ะไม่เชื่อลองดูก่อน
เฮ้ยไม่เอาอะขี้เกียจใส่
สินค้าทุกชิ้นที่เราเลือกเนี่ยเราก็ต้องลองใส่ดูก่อนไม่งั้นเราจะรู้ผลลัพธ์ได้ไงว่ามันใส่ออกมาแล้วสวยหรือเปล่า ลองดู
ลองก็ลอง
เป็นไงล่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะพี่ผา
จ้ะ แล้วนี่ซื้ออะไรมาฝากพี่เนี่ย
ไม่ได้ฝากพี่ซะหน่อยฝากพี่แอร์ค่ะ
อะไรนะ ไปสนิทกับมันแต่ตอนไหน
ก็เพิ่งสนิทกันค่ะ พี่แอร์เนี่ยเขาก็ดูนิสัยดีนะคะอีกอย่างเขาก็คอยช่วยเหลือเบลตลอดเลยอะ เฮ้ย ลืมไปเลยว่าต้องเอาเอกสารไปส่งหัวหน้าเฮ้ยพี่ผางั้นเดี๋ยวเบลฝากก่อนนะ
สงสัยจะให้ยายแอร์อยู่ที่บริษัทนี้ต่อไปไม่ได้
ก็ว่าอยู่ทำไมเดี๋ยวนี้แอร์มันเปลี่ยนไปขนาดนี้ดูดิโอ้โหสงสัยมี back ดีว่ะ <laughs> ถึงว่าเดี๋ยวนี้ทำตัวยิงๆใส่ไปเกาะชายคนนี้กินเนี่ย <laughs> ยอดเลยโซนเอ้ย อุ๊ย
ใครเป็นคนทำอ่ะ ดูก็รู้ว่าตัดต่ออ่ะ นี่ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าใครเป็นคนทำฉันจะหาตัวมาให้ได้ เลขามาฉันที่บริษัทหน่อยสิพอดีฉันมีเรื่องให้ช่วย
ฉันเลิกกับยายแอร์ไปนานแล้ว แต่มันยังมีหน้ามาทำงานที่นี่ รูปที่ฉันตัดต่อ ก็เพื่ออยากให้มันออกจากบริษัท แต่ตอนนี้มันก็เริ่มสนิทกับยายเบล และกว่าฉันจะหลอกยายเบลมาได้ รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนฉันไม่อยากเสียทุกอย่างเพราะมันคนเดียว ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนเห็นแก่เงินขนาดนั้น นี่โชคดีของฉันนะที่เลิกกับเธอไป
งั้นเหรอ
เธอกล้าดีมาตบฉันเนี่ยฮะ โอ๊ย เบล ตบพี่ทำไมเนี่ย
ทำไมเบลตบพี่ไม่ได้ เบลไม่คิดเหมือนกัน ว่าพี่เนี่ยกล้าใส่ร้ายคนดีๆแบบนี้ได้ยังไง เราเลิกกันเถอะ
เบลฟังพี่ก่อนมันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่อธิบายได้รูปที่ฉันตัดต่อก็เพื่ออยากให้มันออกจากบริษัทและกว่าฉันจะหลอกยายเบลมาได้รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน
แล้วเบลก็จะเอาความจริงทั้งหมดเนี่ยไปบอกให้ทุกคนในบริษัทเขารู้ด้วยว่าพี่เป็นคนยังไง
เอางั้นใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะบอกอะไรให้นะเบล ในมือถือฉันน่ะ ยังมีรูปเธอเยอะเพราะฉะนั้นแล้วก็ อยู่เฉยๆอย่าหาเรื่อง
ให้ใครอยู่เฉยๆเหรอ บริษัทของฉันเนี่ย ไม่ต้องการมีคนเร็วๆแบบแกเอาตัวออกไปซะ
เฮ้ย ปล่อยวิทย์เดินเองไป
คุณ เป็นอะไรเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะรูปที่มันไปตัดต่อลงโซเชียลเนี่ยทางบริษัทจะรับผิดชอบเอง ส่วนคุณเนี่ยก็พักผ่อนอยู่บ้านก่อนถ้าโอเคแล้วค่อยกลับมาทำงาน
ขอบคุณมากนะคะบอส แต่ฉันคิดว่า ฉันคงไม่กลับมาทำงานที่นี่แล้วค่ะ
ทำไมอะพี่แอร์ เฮ้ยพี่แอร์ไม่ต้องกังวลนะว่าใครจะมาทำพี่อะถ้าหนูอยู่เนี่ยไม่มีใครกล้ารังแกพี่แน่นอนอืม
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คือว่าฉันอยากจะออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆทำอะค่ะ แต่ฉันก็คิดไว้แล้วว่า ฉันอยากจะมีธุรกิจเล็กๆสักอย่างหนึ่งที่บ้านนะคะ
ความคิดดีนะ แล้วมีเงินลงทุนหรือยังอ่ะถ้ายังไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมออกให้นะผมไม่เอาเปอร์เซ็นต์เลย
แหม ทำดีกับเขาขนาดเนี้ย ชอบเขาอะดิ
<laughs> ถ้าชอบก็ จีบได้นะคะบอส
นั่นไง